ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้สโลวาเกียในชนบทนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปอัปเดตสวนหลังบ้านกันนะคะว่า มีของสิ่งไหนหายไปไม่ใช่ของนะคะ มี อะไรที่ขาดหายไปบ้าง แล้วก็มีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดู ต้นทานตะวันนะคะ ตอนนี้นางโตแล้วนะคะ นางโตแล้ว ดอกบานสวยมาก แล้วน้องดอกใหญ่มากนะคะ มาดูดอกทานตะวันมุมนี้นะคะ บาน 3-4 ดอกแล้วนะคะทุกคน ดอกสวยดอกใหญ่ ต้นสูงนะคะทุกคน พามาดูน้องไก่นะคะ อันนี้จะเป็นน้องไก่ล็อตที่2ของเรานะคะทุกคน น้องนะคะฟักไข่จากความร้อนนะคะ ดู อันนี้เราจะนับโดยพอประมาณนะคะ คิดว่าน่าจะเกือบ40ตัวได้ อันนี้น้องๆก็ รอบ้านหลังใหม่อยู่นะคะ น้องไก่ล็อตแรกนะคะ ก็อายุประมาณ ได้เดือนเศษๆแล้วนะทุกคน มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 10 ตัวนะคะทุกคน น้องโตแล้ว 1 เดือนผ่านไป อันนี้ก็รอบ้านใหม่เหมือนกันนะคะ รอบ้านใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นน้องไก่ไข่ของเรานะคะ วันหนึ่งก็ ไข่ประมาณเกือบ10ฟองได้นะคะทุกคน ส่วนตรงนี้จะเป็น บ้านใหม่ของน้องไก่นะคะทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำ บ้านหลังใหม่ให้น้องไก่เสร็จกี่โมงนะคะ ทำเสร็จกี่โมงคะ บ้านน้องไก่เนี่ยถามป้าป้าสิเอลิสฮะ น้องไก่จนแบบว่า โตเป็นสาวแล้วนะคะทุกคน บ้านใหม่ยังไม่เสร็จเลย เราตัดคะน้าไปกิน2รอบแล้วนะคะ เราจะตัดแต่ใบ อ่อนๆนะคะทุกคนไปกิน แล้วก็มีต้นผักชี ต้นผักชีจะรอด2ต้นนะคะ ตอนนี้ นางโตต้นสูงแล้วก็ ออกดอกออกใบแล้วนะ ออกดอกแล้วนะคะทุกคน เห็นไหม ต้น สะระแหน่นะคะ สะระแหน่นี้คือคุณผู้ชายเอามาปลูกนะคะ สะระแหน่สโลวาเกีย ก็ กลิ่นหอมเหมือนใบสะระแหน่บ้านเรานะคะ แต่ว่า มันจะเป็นหอมแบบ ออกฉุนๆนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นที่บ้านเรามันจะเป็นหอมออกแบบหอมฟุ้งนะคะ พี่ชายแฟนเขาเอา หอมหัวใหญ่มาปลูกนะคะ อันนี้หอมหัวใหญ่ พวกนางก็โตได้ที่แล้วนะคะ นี่ เป็นหอมหัวใหญ่ พามาดูมะเขือเทศใกล้ๆนะคะ ตอนนี้พวกนางก็ออกลูกแล้วนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ กำลังเขียวๆอยู่เลยเห็นไหม ต้นสตรอเบอรี่นะคะ ต้นสตรอเบอรี่ พวกเราก็ตัดต้นมันทิ้งหมดแล้วนะคะ ไม่ใช่ตัดต้นนะตัดใบสตรอเบอรี่ออกนะคะ แล้วเดี๋ยวสักแป๊บนึงนะคะ สักพักนึงแหละ เดี๋ยวพวกนางก็จะ งอกออกมาใหม่นะคะ ทุกคน ก็ออกดอกออกผลเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เอาไม้มากันไว้นะคะ เพราะว่ากันลูกแมวมันมาเล่นนะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นโคราบีนะคะ ต้นโคราบีก็ นี่นะคะ ลูกของนางจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบหน่อกลมๆเล็กๆนะคะ ทุกคน พวกเราจะ เอามา ใช้ตำส้มตำแทนมะละกอนะคะ ทุกคนต้นโคราบี นี่นะใครไม่เคยเห็นต้นโคราบี อันนี้เป็นใบนาง ใบนางก็จะคล้ายๆต้นคะน้านะคะ ปีนี้นะคะ พวกเราก็ปลูกพริกด้วย อันนี้เรียกว่าพริกอะไร เราขอเรียกว่าพริกหยวกนะคะ ทุกคน พริกหยวก ลูกก็ใหญ่อยู่นะ นี่นะ นางกำลังออกดอกแล้วนะทุกคนเห็นไหม ดอกนางสีขาว และลูกนางเป็นตูมๆอยู่นะคะ นี่ เยอะเลย นางกำลังออกลูกออกดอกเยอะเลยนะทุกคน มี3ต้น 3ต้นออกลูกออกลูกออกดอกเยอะมาก ต้นแตงกวา เห็นไหมนี่ นางออกดอกแล้ว ออกดอกออกผลแล้ว อันนี้ ลูกนางกำลังจับ นะเล็กๆนะทุกคนเห็นไหม เล็กๆ นี่ นี่ นี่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  หักซะเนาะหักซะเนาะ นี่นะทุกคน ผึ้งจะต่อยเราไหมแอบถ่ายผึ้ง ลูกนางดกอยู่นะข้างล่าง เห็นไหมทุกคน ไป ต้นกุหลาบตอนนี้คุณปู่ก็คือตัดดอกเหี่ยวดอกแห้งออกมาแล้วนะคะ ก็จะเหลือดอกประมาณนี้นะคะ อันนี้ที่สโลวาเกียเราไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นที่ไทยเราคิดว่าน่าจะคล้ายๆ ดอกชบาบ้านเรานะคะ ดอกสวย สีชมพูอ่อน ไปค่ะ มาดูต้นพริกกันคะ ไหนคะ อย่าจับลูก อันนี้ต้นพริกป๊าป๊าเหรอคะ ฝรั่งปลูกพริกนะคะ นางจะปลูกแบบว่า ถี่เกินไปแล้วเวลามันโตขึ้นมันก็จะเบียดเสียดกันอยู่แบบนี้นะคะทุกคน ต้นพริกนางก็แออัดมาก เดี๋ยวรอดูนะคะว่า ดอกนาง กับลูกนางมันจะดกแค่ไหนนะคะทุกคน สวยไหมคะ ตรงนี้จะเป็น รังของนกพิราบนะคะ มีนกพิราบประมาณ เป็นร้อยตัวนะคะทุกคน นกพิราบเลี้ยงนะคะ จะผ่านการฉีดวัคซีนหมดแล้วนะคะ รังที่นางยืนตรงนั้นจะเป็นรังไว้ให้พวกนางนอนนะคะ ก็จะมีตัวเมียไว้กกไข่ แล้วก็มีรังไว้ให้นอนนะคะ ต้นเชอรี่นะคะ ต้นเชอรี่ของเราสูงเร็วมาก เวลาผ่านไป1 ปี ตรงนี้ จะเป็นต้นแอปเปิลนะคะทุกคน ลูกนางกำลังใหญ่ ลูกกำลังเขียวๆอยู่เลยนะ เห็นไหม ต้นนี้จะเป็นต้นลูกแพรนะคะ ดูราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่เราก็เก็บกินบ่อยนะคะทุกคน ตอนนี้ ลูกนางก็เริ่มแบบ ห่างๆต้นแล้วนะคะ เราจะ มุดเข้าไป ไหนล่ะ เก็บให้น้องสักหน่อย โอ้โห ดูนี่ ดูนี่ ต้นมัน ลูกมันมาซ่อนอยู่ข้างใต้นี่ อ้าว หล่นไปแล้ว ยังไม่ทันได้เก็บเลยหล่นแล้ว นี่นะ กินไปเลย ไม่เป็นไรหรอก ลูกเดียว อ้าว ตกซะแล้ว ต้นลูกพรุน มองเห็นลูกนางไม่ค่อยชัด แต่ก็มีอยู่ แต่ว่าลูกนางไม่ค่อยติดนะคะ ดูทรงแล้ว ฝนตกลมพัดลูกนางก็ร่วงหมดนะคะ ลูกพรุน ทุกคนแล้วเราก็ <laughs> มีเรื่องจะสารภาพนะ คือว่าเรานะตลกมาก เราจำชื่อผลไม้ผิดนะ เนี่ยต้นเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนะคะ จริงๆแล้วต้นนี้เป็นต้น currant นะคะทุกคน แต่เรานะจำผิดมาตลอดว่ามันเป็นต้นแครนเบอรี่นะคะ เราเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองนะจำผิดได้ประมาณ2อาทิตย์แล้วนะคะ <laughs> อันนี้ ต้องขอแก้ตัวหน่อยนะคะทุกคน เป็นความผิดครั้งยิ่งใหญ่ เพราะว่าเราจำชื่อผลไม้ผิด แครนเบอรี่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ลูกสีแดงเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็น ต้นมันจะเป็นแบบพืชล้มลุกนะคะ ทุกคน เป็นใบอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นต้น currant นะคะ ทุกคน มีน้องเต่าทองด้วย ลูก currant นะคะ เก็บเอาไปทำซีรุปไปทำแยม หมดแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม ไม่เหลือสักลูกเลยนะ เห็นไหม ก็เข้ามาดูมะยม มะยมอีกต้นหนึ่งก็คือเกลี้ยงแล้วนะคะ มาดูต้นนี้ นางกำลังสุกนะคะ ลูกนางจะนุ่มๆหน่อย เดี๋ยวพอนางสุกนะคะ มันก็จะออกเป็นสีม่วงๆนะ มะยมฝรั่ง เดี๋ยวชิมหน่อย ทุกคน เปรี้ยวเหมือนเดิม แต่รอบนี้จะเป็นแบบเปลือกนุ่มๆ แต่เปรี้ยวอยู่